บนได้สำเร็จผลเรียบร้อยปุ๊บ เพิ่นก็จ้างมหรสพมาฉลอง
ครับ
ที่ซุปี
ครับ สุดยอดนะ บารมีหลวงปู่ต้อนนะ คนศรัทธาเพิ่น
ยอด
จากทั่วทุกสารทิศนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ โดยเฉพาะ
มื้อ
ครับ
วันที่ 4 นี่สิเป็นผ้าป่าเบิดมื้อเบิดค่ำเลย
ครับ วัน
หลายกว่า
สิมาเบิ่งนะครับ เหมือนไฮไลท์ ผมว่าไฮไลท์มื้อที่ 4 แหละไฮไลท์อะ ผมเคยมาเห็นอยู่ปีหนึ่ง เอ้า เพิ่นแห่หยังแบบคณะผ้าป่าบักหลายเนี่ยเถาะ
ผ้าป่ามาแต่ทั้งกรุงเทพฯ นี่
ครับ
ทั้งเพชรบูรณ์น่ะมาหลาย
ครับ ติ
ครับ
นึกว่าเฉพาะคนบ้านเฮา บ่แม่นติเนี่ย คนทางอื่นก็หลายติครับ
เพราะว่าไอ้ลูกศิษย์เพิ่นเด้ ลูกศิษย์หลวงปู่ เพิ่นไปได้ลูกได้เมียทั้งพุ้นก็ ก็เฮ็ดผ้าป่ามาซุปีทั้ง
ติ อ๋อ ลูกศิษย์หมายถึงว่าไปอยู่ทางพุ้น
ครับ
แล้วเพิ่นมาบนมาไหว้หลวงปู่ต้อน แล้วก็สมประสงค์มันก็เลยมาแก้บนนะครับเนาะ มันก็เลยเกิดเป็นประเพณี
เป็นประเพณีมา
เป็นประเพณีมา อ๋อ เพชรบูรณ์ ทางอื่นก็หลาย นึกว่าเป็นคนบ้านเฮา บ่แม่น คนทางอื่นก็มี
คนบ้านเฮานี่ล่ะ ไปได้เมียทางอื่น
มีทางอื่น
ไปอยู่นำลูกนำเมียล่ะก็เฮ็ดผ้าป่ามา ทั้งกรุงเทพฯ ก็มา ทั้ง โอ้ หลาย ทั้งสมุทรสาครพุ้นก็มา
ครับ โอ้ เนี่ย สมพอเป็นงานใหญ่อะเนาะ เป็นซี่เนาะ บ่ได้
ผ้าป่านี่
ครับ
หลายกว่า 100 กองอีก
ติ
ครับ
นี่แหละเป็นตาสะออนหลายนะครับ
ออนซอนหม่องนี่ล่ะ
เนี่ย ผมเคยไปเห็นอยู่ปีหนึ่ง ป๊าด ที่ตัวผ้าป่าหยังมันคือหลายแท้ซั่นเด้ ผ้าป่ามาแห่งานหลวงปู่ต้อนเนี่ย
ก็มีรถแห่ให้นี่แหละ
ครับ นะ
ครับ แล้วก็ทั้งภูเขียว ทั้งแก่งค้อ ทั้งไปทั้งขอนแก่นพุ้นก็มีครับ
ครับ
แต่ส่วนมากอะ ลูกศิษย์เพิ่นสิอยู่ทั้งเพชรบูรณ์ พิษณุโลกหลาย
ครับ
มาแต่ทั้งพุ้นน่ะหลายอะ
อ๋อ บ่น่าเชื่อนะครับเนาะ
ครับ
ท่าน ทั่วบ้านทั่วเมืองละ
เออ ปู่ต้อนเนี่ย
เพราะว่าทั้งลูกศิษย์แน่ ทั้งลูกหลานแน่ เพิ่นไปอยู่พุ้น
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดมา
ครับ
บัดนี้ทางพุ้นบ่เคยเห็นบารมีปู่ต้อนจักเทื่อกะ เพิ่นก็มาเบิ่ง มาติดตาม ลองมาขอโชคขอลาภเบิ่ง พอได้สำเร็จปุ๊บ เพิ่นก็เฮ็ดมาคือเก่าอีกอะ
ครับ เป็นงานประจำปีนะครับเนาะ
ครับ เป็นงานประจำปี
โอ้ เนี่ยครับ เนี่ย
ยายขายข้าวจี่นี่ คันบ่ถืกเลขงวดนี้บ่ได้ไปดอกเด้อปู่ซั่น ถืกซะ 500
ติ ป๊าด ติโถ นี่เรื่องจริงนะครับเนาะ นะ ครับ แนวเหนียวแน่นนี่ลีมนะครับ ลูกหลานหลวงปู่ต้อน บารมีหลวงปู่ต้อนครับเนี่ย นะครับ ครับ ติ โอ้ บ่น่าเชื่อจังว่าเนี่ยครับเนี่ย ครับ ครับ
เลขบ่ได้ไปบ่มีเงิน เพิ่นว่าจั่งซี้กรุงเทพฯอะ
ครับ
ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯ วันนี้ถืกเลข 500 ซั่นว่า
ครับ เลขหลวงปู่ต้อนกะนี่แหละครับ ที่ป้ายเขียนไว้กะที่ผมเห็นเนี่ย 157 ตัวหนึ่ง แล้วก็ พ.ศ. ที่เพิ่นย้ายขึ้นไปตั้งเจดีย์บ่ครับ 2516 ติ
อันบ้านเลขที่เพิ่น
ติครับ
ครับ
157 บ่ครับ บ้านเลขที่เนาะ
ครับ
อ๋อ 157 นั่นคือบ้านเลขที่หลวงปู่ต้อน ข้างหลังรูปที่ว่า
คนก็ซื้อบ้านเลขที่แล้วก็ถืก
เนาะ ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนที่เป็นบุญเป็น บุญมีอันนี้ เพิ่นสิยกช้างม้าลงมาล้าง มาล้าง
ติ
บางคนก็ได้เลขได้เบอร์เด้นี่
โอ้ มื้อใดบุครับ สิล้างมื้อใดบุเนี่ย
วันที่เท่าไหร่บุล่ะ มื้อ
ติ
หลวงปู่นี่ให้เลขแม่นซุงวดซุปี
ติ
ให้ปีละโต ให้ปีละเทื่อ อ๋อ บ่ได้ให้แบบสุรุ่ยสุร่าย
ครับ ครับ
นอกนั้นมีแต่เพิ่นมาให้ขอพร
ครับ
ขอพรจากหลวงปู่ไป ให้เรียนหมอสำเร็จ ให้เรียนครูสำเร็จจังซี้
ครับ
ให้จบให้เป็นครูเป็นหมอไปเลยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เจ็บท้องออกลูกนี่ อันออกยากมันยังจะเอาหลวงปู่ต้อนแจ้งหน้ามากิน
ติ โอ้
หมูสะเจ็บท้องครับ แจ้งหน้ากินสิก็ออกเลย
ครับ ครับ
หมูหลายตัว
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหยังอยู่นะครับเนาะ แม่นบ่
มีเหรียญ
อ๋อ มีเหรียญพระเครื่องอยู่
นี่เด้
ติ
ใส่ตลอด
รุ่นใดครับเนี่ย ขอชมได้บ่ คุณน้า ขอชมได้บ่ครับ
ซื้อรุ่นปีไก่
ติ
รุ่นแรกน่ะ
สาธุครับ ครับ ขอบารมี
เขายิงปืนผ่ารถสั่นบ่แตกเลย
ติ
ลูกสันนอนอยู่ในรถ รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกติครับ
จ้ะ ยิงปืนบ่แตกเลย ผ่ารถอะ สามล้อ อ๋อ พอมันเว้นสามล้อสั่นไปปั้งใส่กระหมับเลย
ติ
สับกับกับสองหมัดบ่แตก
อ๋อ ห้อยเหรียญหลวงปู่ต้อนรุ่นแรกติครับ
จ้ะ
โอ้ บารมีท่าน ติ ห้อย อ๋อ อยู่ หมายถึงว่าพระเหรียญหลวงปู่ต้อนอยู่ในรถสามล้อ
เอาลูกชายหลานนอนไว้สามล้อ อ๋อ แล้ววันนี้ไปขายของนำงานที่ละ
ครับ
คุ้มค่ากันมา มาฮอดรถสันมันสับปืนเนาะ
ติ
กับกับบ่แตก
อ๋อ เขายิงกันแต่ว่า
ยิงกัน
ลูกหลงมา
มันอัน มาซื้อรถสันพอดี มันสับบ่แตก
ติ
สันแขวนหลวงปู่ต้อนไว้ให้ลูกสันอยู่ทั้งรถสัน
ทั้งรถน่ะติ
จ้า
โอ้ ครับนี่
สับบ่แตก
ครับ อ๋อ
กับ
เหรียญรุ่นแรกที่อยู่หั่นครับ เหรียญรุ่นแรกว่าติ
จ้า รุ่นแรก ครับ แต่ว่าสันให้ลูกชายสันไปจ้า มันเอาไปไว้ในรถ
ติ
ลูกชายกลาง
อันนี้ปี 63 ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อ ขอให้เป็นเหรียญแท้นะครับ ที่ผ่านพิธีปลุกเสกของหลวงปู่ต้อน แล้วก็
ฉันได้ไป
อาราธนาเพิ่นนะ หน้านะ อาราธนาเพิ่น ครับ ครับ อาราธนาเพิ่น สาธุครับ
ฉันเอาไปให้อัน
นะครับ ขอบคุณครับ
ฉันถือกระเป๋าฉันก็ให้ลูกให้เต้าไป
อันนี้ก็องค์หล่อ
ครับ องค์หล่อปีใดครับหน้าเนี่ย
เบิ่งเตียงมี พ.ศ.
ปี
รูปหล่อหลวงปู่ต้อนเนาะ นั่นเหรียญของน้าน่ะ ปี 63 แต่ว่าเหรียญที่มีประสบการณ์นี่คือรุ่นแรก แขวนไว้รถสามล้อจริงครับ
ตะกี้มาขายของ
นี่แหละรุ่นแรกอะ
ดีครับเนี่ย
ครับ
เพิ่นเป็นบุญเป็น
อ๋อ รูปหล่อเนาะน้าเนาะ
เพิ่นเป็นบุญ
โอ้ ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ต้อน ผมได้ยินเพิ่นเว้าหลายๆ ครับเนี่ย นะครับ เรื่องแคล้วคลาด เรื่องทำมาหากิน เรื่องโชคลาภนะครับเนี่ย ผมขอชมได้หน้าเด้อ
รุ่นแรกครับ
ที่
รุ่นแรก
นี่เหรียญ
เอาไว้หน้ารถมันแดดเผาหลายมันเลย
ที่ ฮ้อน บิดเบี้ยว ฮ้อน อ๋อ ธรรมดาพลาสติกนะครับนะ
ครับ รุ่นแรก
นะครับ
มา คันมาเฮ็ดโรงละโรงทานจังซี่เพิ่นก็ให้มา
ครับ
ครับ ให้มาเป็นเหรียญแบบนั้นล่ะ แต่อันนี้บูชาเอา
ครับ
โรงทานซุปีด้วย
ก็มาเฮ็ดโรงทานอยู่ซุปีล่ะ
ผมมีกล้องเนาะ นี่ปี 55 ว่าหน้าหนังนะ ปีรูปหล่อรุ่นแรกปี 55 นะครับ รุ่นแรก รุ่น 1 ซั่นเนี่ย ที่ระลึกงานนมัสการหลวงปู่ต้อนรุ่น 1 วัดแจ้งนะครับ 5 6 7 กุมภาพันธ์ 2555 อ๋อ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกปี 55 ครับ เดี๋ยวให้ขอพี่น้องเบิ่งครับเนี่ย นี่ อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ นะครับ สร้างขึ้นในปี 2555 ครับเนี่ยนะครับ 55
ไปไสมาไสนึกถึงลาวปู่เอ้ยเดินทาง
ครับ สาธุนะนะครับผม
ให้แคล้วคลาด นะครับนะ ปลอดภัย บ่ให้มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น มีขวางหน้า ก็บ่มีเด้อล่ะครับ ตำรวจทางนี่ก็บ่มี
ครับ ติ ปลอดภัยดีนะ
ครับ ปลอดภัยนี่
อ๋อ
บ่ ผมขับรถมา 5 ปี ผมบ่มีใบขับขี่ ผมก็นึกถึงหลวงปู่ ไปรอดตลอด
ปลอดภัยรอดดิ
ครับ บ่มีด่านลัดหยังจักอย่างเลยต่อไป
ครับ
นึกถึงหลวงปู่เนี่ย
บ่น่าเชื่อเนาะน้าเนาะ ครับ ครับ โอ้ บ่น่าเชื่อครับเนี่ย เผยแพร่บารมี
ผมขับรถมา 5 ปีแล้ว
ครับ
บ่เคยมีใบขับขี่ นึกถึงหลวงปู่นี่
ครับ
บ่เป็นตาเชื่อกันน่าเชื่อนะครับนี่ครับ โอ้ ว่าขนลุกว่ะ
ผมนี่ ผมบอกเลยเนี่ย ผมมาบางทีมาบ่มีคนเงียบๆ เข้าไป ผมยังรู้สึกขนลุกอะ ผมรู้สึกว่า อู้ เดี๋ยวบ่ธรรมดาเนาะ ผมรู้สึกว่าเพิ่นยังอยู่เนี่ยฮะ อยู่นี่ละ
เขา
ถือว่าเป็นแม่เป็นหยัง แต่ให้เขาไปเสียเดียว
ดิ อ๋อ ดีครับน้า ดีดี
แต่ก่อนนั่นที่เพิ่นเว้ากันมาเนาะครับ บริเวณนี้เป็นป่าไผ่เด้อครับ
ครับ เนี่ยติ ป่าไผ่เนาะน้านะ
ครับ บริเวณ
ครับ ครับ ว่าฟังดูน้าเป็นไงนะ เป็นป่าไผ่
เป็นป่าไผ่ ป่า แล้วก็เพิ่น หลวงปู่นี่ก็มาอยู่นี่ ผู้ใดเอางัวเอาควายเข้ามาเลี้ยงนี่ ลาวสิเสี่ยงงัวเสี่ยงควาย
ติ
ย้านพวกโจรมาเอา
เออ
งัวเสี่ยงควายให้
ครับติอ๋อ
ครับ
ปลอดภัยครับ บ่มีโจรบ่มีขโมยเนาะน้าเนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ หลวงปู่ต้อนเฮาครับเนี่ย
เนี่ยครับ บารมีเพิ่นมาแต่พุ่นล่ะ
บารมีเนาะ โอ้ นะครับ คนในพื้นที่ ผู้ใดยังบ่ฮู้จัก ยังบ่เคยมากราบมาไหว้หลวงปู่ต้อน มาได้บอกลูกหลานเฮานะครับเนี่ย สืบสานสืบทอดประเพณี
ลูกหลานฉันเจ็บท้องออกลูกฉันเคียงน้ำมากิน
ติ โอ้ บ่น่าเชื่อนะน้าเนาะ
บ่ได้ไปหาฮอดหมอ
เออ ครับ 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 ครับ
หมู่ฉันโตได้เจ็บท้องที่เคียงน้ำเลย
ติ
เอาน้ำให้มัน
อ๋อ ติ มื้อนี้เหรียญรุ่นแรก อยู่กับลูกว่าติน้า
จ้า
อ๋อ
กับลูก ให้ลูก ครับ ชายไปเด้ มันซื้อรถแล้วเลยให้ลูก
ครับ เอ้ย เขาไปติดตัวเด้อ บอกเขากำชับไว้ว่าให้รักษาให้ดีเด้อ เออ กำชับไว้รักษาให้ดีครับ ให้รู้จักนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ของเฮา
ก็บ่แตกเลยเว้ยปืนน่ะ
ดิ
บัดพอเว้นรถฉันไปน่ะ ใส่กระหมับเลย
ดิ
ใส่กะที
โอ้ บ่น่าเชื่อเนาะน้าเนาะ
มีวงดนตรี
เรื่องนี้มันเกิดจากปีแล้วนะครับน้า ที่เล่าให้ฟังนะเรื่อง
20 กว่าจะพอ 30
ติ
แต่ลูกชายหลานนอนอยู่อู่
ติ
อันนี้เขา <laughs> 20 กว่าปีแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณ
เขียนอู่ไปขายของรถสามล้อเขาตะกี้เด้
ครับ
รถสามล้อน่ะ ไปขายของงานจังซี้
ครับ
มาขายของ แต่บ่แม่นกับพ่อนี่ดอก กับพ่อเก่า
ครับ อ๋อ
พ่อไหม
ครับ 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 โชคกันทำมาหากินหน้าๆ เนาะ จ้า ครับ โชคดีมีบุญร่วมกัน ถึงได้มาพ้อกันหน้า
จ้า จ้า จ้า
ครับ ครับ ดีมากเลยครับเนี่ยนะครับ
บ้านหันติ
ช่วยกันทำมาหากิน
อยู่บ้านหันเนาะ
ติ อ๋อ เนี่ยครับเนี่ย
ตายหมดแล้วล่ะ
ครับ
ลูกชายหลานนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะมีโอกาสมาเที่ยวมายามบอกพี่น้องครับ มาร่วมทำบุญนะครับเนาะ
แม่น
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดว่างมาเที่ยวงานหลวงปู่ต้อนนะครับเด้อ 30
31 ครับ วันที่ 31
31 เนาะ ครับผม
มีภาพยนตร์ให้ดู
ครับ 31 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เงินออกพอดี เงินเดือนออกพอดีแล้ว
แม่น
ไปจะมาเฮ็ดบุญ
ฟุตซอลเขาชิงแชมป์กันมื้อนั้นเนาะ
ดีครับ
ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4
ครับ 31 1 2 3 4 มีหมอลำตลอด มหรสพ
ตลอดคืน ตลอดวัน
ครับ
มีทั้งกลางวันและกลางคืน
มีทั้งมหรสพทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็โรงทานสำคัญ โรงทาน บ่ต้องกินข้าวมาจากบ้านเนาะน้าเนาะ
อยู่เบิดมื้อครับ
บ่ต้องกินข้าวมาจากบ้านดอกพี่น้อง เอา ออกมาจาก มากินข้าวเช้าอยู่พี้ก็ได้ เอา ครับ มีพี่น้องเฮามีโรงทานหลายๆ ครับ เบิดมื้อครับ มหรสพทั้งยามเว็นยามมื้อคืนนะครับ มีแข่งฟุตซอลนำนะครับ
ฟุตซอลก็เริ่มมาตั้งแต่วัน
14 14
วันที่ 14
ครับ
ฮอดวันที่ 30
อ๋อ
ชนะเลิศวันที่ 30
ดีครับ อ๋อ ชิงวันที่ 30 โอเค ผู้ใดอยากมาเบิ่งฟุตซอลนัดชิงชนะเลิศ ให้มาวันที่ 30 นะครับนะ ครับ 30 ครับ อ๋อ ช่วงนี้ช่วงเย็นนะ มีแข่งอยู่ แข่งรอบคัดเลือก
แข่งยามมื้อแลง
แต่ว่าครับ ช่วงเย็นๆ จะมีแข่งขันฟุตซอลนะครับ รอบคัดเลือกครับเนี่ย ประมาณ 4 โมงนะครับนะ นะครับ รอบคัดเลือก เสร็จแล้ววันที่ 30 ที่มีการชิงชนะเลิศฟุตซอลนะครับ แล้วก็จะมีมหรสพนะครับ งานก็จะเป็นรวมผ้าป่า
ห้ามื้อ
นะครับ ห้ามื้อนะครับเนาะ
ห้ามื้อ ฮอดมื้อตักบาตร
ห้ามื้อนะครับ แล้ววันที่ 4 นะครับ ก็แห่ผ้าป่านะครับ เบิดมื้อหน้าเนาะ นะครับ ตาสะออนหลายเพิ่นว่าซั่นนะครับ เสร็จแล้ววันที่ 5 ก็ถวายผ้าป่าบ่ครับ วันที่ 5
ครับ
ถวายผ้าป่าแล้วก็ทำบุญตักบาตรนะครับเนาะ ครับ ทำบุญตักบาตรนะครับ 15 ค่ำเดือน 3 นะครับ งานหลวงปู่ต้อนนะครับ เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานได้พี่น้องเด้อนะครับ โชคดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอบคุณครับ